เนี่ยนะติดขา
มาติด
ครบหน่อยครบหน่อย กันสองครับพี่น้อง
อันนี้เห็ดไข่นี่
โอ้เห็ดไข่พี่น้องอุ้ยสองดอกเลยครับ
บานเพอเวอร์เลย
บานเพอเวอร์เลยครับพี่น้องเอ๋ยพูดนะ ดอกหนึ่งเห็ดไข่ตัวนี้ ดีครับผมสวัสดีตอนแรงๆครับพี่น้อง FC นกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับผม FC ช่อง คูขันลั่นป่าสวัสดีสุภูสุขคนครับที่เขามารับชมคลิปครับผม EP 2ครับพี่น้อง ยังมวนใส่เบ็ดกบอยู่ครับพี่น้อง EP 2พาพี่น้องมาใส่ซ้ำไม้เก่าอีก โอ้เข่าทงนี่งามคักขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับ เหลืองแล้วครับเข่า คาดว่าอีก2 อาทิตย์ก็น่าสิได้เกี่ยวแล้วครับ ไปครับมื้อนี้ใส่เบ็ดกบ ไม้เก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนั้นใส่10 กว่าหลังนึงครับ มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาซ้ำเบิ่งอีกครับผมหมานบ่หมานครับ ติดตามครับผม พูดหลายๆด้วยครับสำหรับการติดตามรับชมครับผม ใส่เบ็ดกบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ EP 2ครับผม มื้อนี้พันดอนบ่ได้มาทำหน้าที่เด้อครับพี่น้องพันดอนบ่ได้สำบายบ่สำบายครับผม <laughs> มาทำหน้าที่เป็น ใส่เบ็ดกบให้พี่น้องไอ้เบื้องบ่ได้ครับมื้อนี้เปลี่ยนพานใหม่ <laughs> ไม้เก่าแล้วครับไม้ป่าครับพี่น้องโอ้ไม้นี่ดีครับ เป็นแต่มีโตอยู่ครับ ใช่แล้วครับหลังแหลกพูนทั้งหมดละ โอ้ตะบูเข้าไปได้บ่ล่ะ คือมีแต่น้ำแท้ ตอนหัวค่ำนี่ไม้ในปางที่ยุ่งยางหลายเด้ครับพี่น้องโอ้ย ยุ่งหายขนาดครับ ไม่น่าพลาดครับไม้นี่ เอามัน มือนั้นมาใส่กับ3-4ตัวอยู่นี่แหละไม้ฟังคล้องทั้งนั้น หลายตัวอยู่ครับมีแต่ตัวงามครับผม ใส่เงี้ยตัวหนึ่ง ใส่ตัวเดียวกับพ่อนี่ ซ้ำไม้สาครับพี่น้องมือนั้นใส่แค่8หลังหนึ่งได้4ตัว มือนี้สิใส่หลายหลังอยู่ดอกพี่น้องพูดนะสามันใหญ่ครับผม ใส่ได้เป็น20หลังพูดละ ก็สิไม้สุดท้ายครับผมนี่ใส่ในป่าเอาแล้วก็ออกมาใส่สาข้างนอกนี่ครับ พูดแล้วดึงเข้าป่าพูดแล้วมือนั้นมันแต่หญ้าพันอุ้มลุ่มอยู่มือนั้น
อีกจังทีเลยกระโดดไปเกาะปั๊บโดด
หลังสุดท้ายบ่
แล้วกระโดด
หลังสุดท้าย
ปลานี่แหละ
หลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ใส่ <laughs> เหรียญรอบเลยมือนี้ <laughs> หมันบ่หมันหมดรอบเลยครับสานี่มือนี้ มือนั้นใส่แค่8หลังนึงนะครับสานี่พี่น้องได้4ตัวครับมือนั้น เอาจังว่ากันมาแล้วครับผม2 ทุ่มเจอกันครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องมายามเบิ่งครับหมันบ่หมัน หมู่กันละ2 ทุ่มครับ สวัสดีตอนค่ำครับพี่น้อง2 ทุ่ม ออกมารอบเบิ่งแล้วครับ
เจ้านี่หล่อนทุหลังเลยวะ
หลังนี้ก็หล่อนโอ้ยหล่อนห้อยหล่อนครับพี่น้อง หล่อนหลายหลังแล้วครับ หลังเมื่อกี้ก็ห้อยหลุด
ว่าคำผลบ่
บ่คำนะทุ่มกว่าๆหนึ่ง ยังไม่มีผลงานครับ <laughs> หมันก็ยังพันดอนพามาใส่บนเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าได้ยินเสียงอยู่ทางนี้แหละเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้องโอ้ถึกแล้วถึกแล้วโอ้นี่ถึกแล้ว
นั่น
โดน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 นั่นนั่นนั่น ถึกแล้วถึกแล้วตัวนึงครับผม โอ้ แม่นแล้วตัวนี้ เนี่ยติดขา
มาติดปาก
โอ้ติดขา
โอ้
แม่นบ่มันติดปากแล้วมันหยัดหลุดบ่ หยัดหลุดมาแล้วครับแต้มแรกครับผมโอ้ย มันสิบ่ได้แล้วมื้อนี้ ตัวงามอยู่ครับพี่น้อง กบรุ่นหัวปีปีนี้แหละครับ แต้มหนึ่งมาแล้วสุดยอดครับผม มัน อ้าวมานี่แล้วครับพี่น้อง ว่าไงครับผมตัวนี้ว่าไง ไปไหนครับ ครบหน่อยครบหน่อย แต้มสองครับพี่น้อง โอ้ <laughs> แต้มสองครับผม ห้องหมานคือพันดอนพามาใส่เลยพี่น้องเลยให้หลุดหลายตัวครับ นี่ก็เท่าๆรุ่นเดียวกันอีกแหละ เอาสองแล้วครับ
พอได้ปน
มาได้ปน
จ้ะ
พอได้ตำน้ำพริกก็ว่า สองแต้มครับพี่น้องยามเบ็ดไก่สีเบิดเลยด้วยนี่ครับ ไม่ได้ท่ายซื้อหลังบ่ถือก็ได้ <laughs> ได้แต่หลังถือให้พี่น้องเบิ้งนะครับเนาะ ยามจนสิหอดหลังสุดท้ายแล้วพี่น้องเลย <laughs> โอ้หมานครับผมรอบค่ำนี่ก็ได้ ไม่หลุดไปสลายหลังอยู่ครับ บ่หมานครับรอบค่ำนี่ได้กบน้อยสองตัวพี่น้องเอ้ย โอ้ย <laughs> ตายหาแล้ววันนี้ ใส่เบ็ดหลายหลังซื้อแต่บ่หมานครับ โอ้เก็บตกขากลับพี่น้อง ได้ยินเสียงตัวหนึ่งติดอยู่นี่ครับ ไปละ อ๋อ ไปละไปละ โอ้ลงน้ำแล้วครับพี่น้องจบอยู่ นะครับตัวหนึ่งครับผม ตัวที่สาม เห็นไหมครับพี่น้อง ไม้ปลาเดี๋ยวตัวเดียวครับผมมัน โอ้ผมก็กินว่างหันนี่ดินี่แม่กบแม่
ตัวที่มันเนี่ยมันหล่อนหัวค่ำ
ตัวที่สามครับพี่น้อง กินว่างหันนี่ละ โอ้ยกบห้อยหลุดไปหลายตัวอยู่ พยายามสาผด เบ็ดไม่ค่อยดีครับไม่ได้เปลี่ยน เอา ถ้าเบ็ดไม่ดีขึ้น ปลดไม่ออก <laughs> แนวไหน เป็นหนัง แต้มสามครับผม สามตัวสามตัวรุ่นเดียวกันหมดครับกบ เอา สามตัวครับผม คงใช้ที่ได้รุ่นมื้ออื่นเช้าพุ่นละพี่น้องเอ้ยมาเลย3 ตัว พอแล้วครับพี่น้องโอ้ย
นี่เห็ดไข่
นี่มาเก็บหน่อยมาเก็บหน่อยใช่ละ
นี่แล้วพี่กัน
ไอ้ดอกไง
นี่อันนี้เห็ดหน้าขาว
เห็ดหน้าขาว
อันนี้เห็ดไข่นี่
โอ้เห็ดไข่พี่น้องโอ้ย2 ดอกเลยครับ โอ้ยมาแล้วมาแล้ววันนี้
เห็นไหม
มาเก็บมาเก็บมาเก็บ
นั่นแหละเห็ดไข่
มาเก็บแม่บัดนี้เสือมาเก็บเสือ เก็บเห็ดไข่ ดอกงามๆพี่น้องเอ้ยกำลังบานครับผมดอกว่าไง น่าสนใจครับผม สุดยอดเลยครับมื้อนี้เห็ดสงสัยเห็ดกำลังสิออก มาเก็บแม่ ได้ล่ะอันนึงอยู่ใส่2 ดอกครับผม2 ดอก งามๆเลยครับ เอานี่
แต่งตาดีๆอยู่
เอา
ของฉันนะ เป็นมู
นี่เก็บเห็ดหน้าขาวเนี่ย
นี่ดอกน้อย
โอ้กำลังได้ครับกำลังได้ครับพี่น้องมันกำลังสิ
น้อยบ่เก็บ
ใส่กำลังโพอยู่ใส่
น้อย เห็นบ่ ดีบ่
โอ้ว่าไง เห็ดหำพระ <laughs> เห็ดหำพระ ไปหาต่อครับพี่น้อง เริ่มเห็นแล้วครับเริ่มเห็นเห็ดแล้วบัดนี้ ได้ล่ะ เห็ดหยังก่อนล่ะ ฮะ เห็ดปวกเตะ เห็ดปวกเห็ดปวก เบิ่งดูเป็นไดเห็ดปวก ปาด
บานเพอเวอร์เลย
บานเพอเวอร์เลยครับพี่น้องเอ๋ยพูดนะ เห็ดปวกตาบตัวนี้เนาะเอ้ามีผู้ใดมีมีดจัดการดู จัดการเก็บเลย วัตถุดิบครับ แกงเห็ด
หากบบ่ได้
วัตถุดิบ
หาเห็ดนั่นเลยครับ โอ้
โอ้ดอกงามๆครับพี่น้อง
งามคักงาม
เห็ดปวก
แน่
ไปหาต่อครับ เห็ดไข่กับพ่อเห็ดปวกกับพ่อบัดนี้ มาแล้วมาแล้ว แม่นเห็ดไข่หรือเห็ดละโงกเห็ดหนาขาวก็ไข่อยู่ใช่ล่ะ โอ้พออีกแล้วครับพี่น้องโอ้ยเก็บแม่ ฮะ เห็ดหนาขาวตัวนี้ เห็ดหนาขาวสองดอก ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้สิได้ป่นแล้วครับ พูดดิดอกเอียงบ่แม่นสองดอก ไปต่อไปต่อ โอ้พอๆในบ่เห็ดละโงกก็ได้เห็ดอย่างน้อยนี่เนาะ เห็ดหน้าขาว หน้าขาวหน้าขาว โอ้เห็ดไข่เห็ดละโงกเห็ดหน้าขาวกะไข่อยู่ เห็ดหน้าขาวสองดอก อย่าพากันเก็บเอาเห็ดไตเบียเด้อ เห็ดหน้าขาวตัวนี้เอา เก็บไปเก็บไปก้อนเก็บไปก้อนพุ่นดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง ใส่นออยู่ใส่นอบ่นี่ กระตาอยู่ใส่นอกระตา หน้าขาว หน้าขาวหน้าขาวครับพี่น้องโอ้ย เอา นะครับ สามสี่ดอกแล้วนี่นะ หน้าขาวหน้าขาว เสียงได้ยินเสียงคนอยู่เด้โบกเวกโบกเวกอยู่ในป่าพุ่น
โอ้ก็ย่างมาก็เห็นห้อยเกือบเต็มหนึ่ง
<laughs> มาหาเห็ดคือกันนั่นละไป หาต่อครับ นี่แหละเอ้ยไปตามนี่แหละ พุ่นดอกหนึงมันว่าพุ่นยังดำๆถุงยังชีพบ่ เห็ดปวกครับดอกนี้ปวกเห็ดปวก เห็ดปวกหนึ่งดอก จัดไป เสียงผู้ใดมาจอกแจกจอกแจคุยกันอยู่ในป่า เห็ดน้ำหมากครับน้อง
นี่เฮ็ด น้ำหมากครับ
เห็ดน้ำหมากเห็ดแดง จัดไปหนึ่งดอก
แลนสอเราสิไปย้ำนั่นไปย้ำไส้ก็สิไป
โอ้ย เต็มตาแล้วทางไหนมันมีอ่ะบอกผมดู
หาเบิ่ง
โอ้เพิ่นได้หลายอยู่ครับพี่น้อง
ว้าวอีลูกอีลุน
<laughs> เอาลูกหลุ่นเพิ่นจนได้ออกป่าแล้วผมหัวก็เข่ามา โอ้โอ้โอ้ เอาหมาเด้อ
อย่าเฮ็ดกันลูกอย่าเฮ็ดกันไอ้เสือ
<laughs> เฮ็ดหยังอ่ะ
เฮ็ดปวก
โอ้ว่าอยู่เมื่อกี้ผมพ่อสองดอกเมื่อกี้นี่
นี่เพื่อนมาหาเพื่อน เฮ็ดปวกกินเน่าหรอ
เชิดเชิดเห็ดปวก <laughs> มาเอาแม่ เป็นปลาเลยผีมาเอาแม่ เห็ดปวกเห็ดปวก
ผมขอสองดอกก็สิอยู่บ้านไหนฮะ
อยู่ขี้ตุ้นนี่เหรอครับ
เอาคือบ่เคยเห็น
เออตายตายตายจังน้อยกลับไปครับผม
เฮ็ดเน่าดอก
พี่เป็นปลาเลยพี่เป็นเงาเลยครับ เป็นเงาเลยเห็ดปวก กิมเอากิมเอา
อีแน่ดอกแน่
โอ้ผู้คนมาก่อนเพิ่นได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ยจนพ้นพ่อจนสิออกป่าแล้วครับ
เน่า บวกเน่าล้างได้บ่ดู
เพิ่นจนสิออกป่าแล้วเขามาสักมัน
โอ้นี่เน่าเบิดเลยนี่
เออหาเอา
ขาวหน้าขาว
แล้วก็เป็นหมู่บางแง่ได้เฮ็ดบัวขึ้นนี่
บ่ เออว่าอยู่
นี่ เอาท้ายนี่นี่ ดอกนึงนี่
เฮ็ดยังล่ะดอกหนึ่งนี่ก็ดอกหนึ่งนั่นดอกหนึ่ง
หน้าขาว
หา
<laughs>
ขอป้าเขาจะไปทอดกฐินมันน้องแน่
โอ้น้องน้าบ่
ค่ะ
น้องน้าขี่ตุ้นกับมือนี่ตัวครับ
จ้า
แต่ว่าเขา
อ๋อ
มีบุญแล้วก็เลยเขาป่ามานะว่าบ่มีคนเขาป่าแล้วอ่ะ
อะไรเพิ่นมาก่อนเฮาอีก
จำก็ได้ดอก
ไปพ่อเห็ดปวก
จำตาบ่ได้ วัดบ้านใด
พ่อเห็ดปวกหมู่หนึ่ง
หา
นั่นดอกหนึ่ง
ผู้เฒ่าท่าบ่ได้ดอก
โอ้ยผู้เฒ่า เห็ดไข่วัดดิ
ใคร
ใช่ล่ะ มันอยู่ทางไหนเห็ดไข่ก็ได้
ก็อายุสิหลายๆแล้ว
โอ้เก็บไหมเก็บเลย เก็บดูโอ้ดอกบักไงพี่น้องเป็นบานเพอเวอร์เลยครับโอ้เก็บขึ้นมาเบิ่งดู มันเลียตา บานแล้วครับดอกนี้ พอได้ตำน้ำพริกปนได้ครับพี่น้อง
เบียร์
โอ้ดอกงามครับ เห็ดไข่เห็ดไข่หนึ่งดอกเห็ด อยู่ไส
อันนี้
เห็ดปวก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 3 4 5ดอกพุ่นพุ่นกำลังขึ้นก็มีครับพี่น้อง
เขาคือสิอวยแล้ว
มาเก็บ เห็ดปวกเห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวกเป็นเพื่อนเลย
พวกหัวเหลือง
มันก็ออกมาไม่เกลือทั้งนั้น
ว่าเห็นเบื่อ
นี่สองดอก
เห็ดมันสิเกิดสังเกตเห็ด
เห็ดรวมครับพี่น้อง
เพื่อมัน ออกหลาย
เห็ดปวก เห็ดไข่เขาว่าค่อยพอเนาะ
โอ้เขามาเอาเขาหูว่ามันเกิดเนาะ
พุ่นจีหนึ่ง
นี่โอ้ เห็ดปวกเห็ดปวก เห็ดปวก หันเอาแบบนี้ละ
โอ้สิออกเป็นหมู่เป็นตาให้กูจักอันกระบัวเนาะ
เนาะ ออกเป็นมูแบบ หัวแหลมกักสากจริง
แม่น
4 5ดอก
อยู่ที่ได้นั่งไห้เลยล่ะ
อีกแล้วพออีกแล้ว
จะได้จังที่จักสามดอก
ใช่ล่ะ อยากได้ยักสามดอกสิ
หากันอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> เอาเมื่อกี้ก็เอาอยู่นี่ด้วยล่ะ
โอ้
ฮะ
นั่นไงนั่นไงเขาแอบอยู่นั่นน่ะ
โอ้แอบอยู่พี่น้องเอ้ยมาลีเห็ดหยัง อ๋อ เห็ดไข่เห็ดไข่กำลังกี่มันตัวนี้
นี่แหละคะเนี่ยแต่ดอนเห็ดไข่
เออ
วันนี้แม่เพิ่นพามาเก็บหรอ
เอายำยำยำบัดนี้ ยำเลยบัดนี้พ่อมองมันแล้วหาเพี้ยนมันหาเพี้ยนมัน
มันมาอยู่เหงา
เออเมื่อกี้ก็เอาอยู่นี่นี่แหละคือบ่เห็นดอกนี่ปะ
บัว
เออเมื่อกี้เอาอยู่นี่นะนี่เนี่ย
เอาเป็นคู่นั่นละ
สามดอกคนเดียวมาหันอยู่หัน
สามดอกอยู่นี่
บัว ไปหาไปทางนาคนละ นี่หาไปนี่
ดอกหนึ่งเห็ดไข่ตัวนี้ ไข่ เห็ดไข่ครับพี่น้องนี่ก็ได้ แต่ว่ามันทรงเถาๆเนี่ยแหละครับ พอแล้วของแท้ของแท้เห็ดไข่ไงบัดนี้ เฮีย บานเพ้อเวอร์ เราเจอแล้ว เฮียงามๆเลยครับพี่น้องกำลังบาน เต็มที่เต็มที่ ดอกงามดอกงาม
เก็บเราอ่ะ
เก็บแล้วนี่นี่นี่
โอ้
เก็บแล้วเห็ดไข่ดอกไง
เอามาเบิ่งบ่ใหญ่สุมเว้านี่นะ
ฮะกูไงอีหลี
วางไว้ โอ้เดี๋ยวย้อนอยู่ดิล่ะ
<laughs> นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง
เออเขาได้ปนแล้วนี่
โอ้ได้หลายเติบแล้วครับพี่น้องวันนี้ ดอกหนึ่งสองดอกรวมกัน อยากปนเป็นแกงแล้วตัวนี้ เอียงก่อ
ของไงของไง
จอกแจกจอแจคุยกันเรื่องใด
ของไง
เอียงล่ะ เห็ดไงวะเห็ดไข่วะ
คิดแล้วว่ามันจะเอาใบใหม่มาปลูกไว้ทันที
บ่ผู้ใดมาปลูกไว้
ตกไปแล้วลืมบ่
ใช่ล่ะ
นี่เด้มีไข่บนตัวนั้นนั่น
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เฮ้ยเบิ่งมา
ผู้ใดมาปลูกเห็ดไข่ไว้ให้เนาะ
รักเก็บเด้อ
เจอสายเสียบแล้ววันนี้
เจอสายเสียว้เอายาย
โอ จะโง่ว่ะ
ก็จะปกไว้ตัวนี้พี่น้องเอ้ยเห็ดไข่
โอ้ฉันเห็นหลายอยู่กันบอกจังสี่แหม
เอาไปเก็บเอา
เออเฮาก็บ่เคยไปสนใจ
ผู้ใดปกไว้
โอ้คือเฮ็ดจังซี่
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณเด้อ
ดอกมันน้อยสีมันน่ะ
กี่มันว่าในบานพี่น้องเอ้ย เอาเท่านี้ก็เอา
ขอบคุณค่ะพบไว้อีกหลายๆเด้อค่ะ
นี่อันนี้สีน้อยมันนี่ว่าได้หรอกนี่
กี่หน่อย
กำลังเป็น
เป็นเบี้ยเป็นเบี้ย
เออไว้จังซี่
โอ้นั่นบ้านใด บ้านสำเร็จสำยังอ่ะเฮ็ดหยัง
จักบ่รู้บ่อยออกย่างไปเบิ่ง
โอ้สรุปเบิ่งอัตราด้วยบ่นี่ผู้ใดได้หลาย เบิ่งอัตราด้วย ใส่
นี่แหละครับมือนี้ครับจี
นี่แหละครับมื้อนี้ผลงานได้ก็ได้กบตอนเช้าบ่ได้เลย
กบบ่ได้ก็หาให้ต่อ วิถีอีสาน
<laughs> ได้เห็ดแกงหน่อยนึงอยู่ครับพี่น้อง 3-4 คนครับผม กบ บ่มีผลงานครับกบมีผลงานเมื่อคืนนี่2 ตัว พอได้ปน ทีมงานครับผม 3-4 คนครับ ใส่เบ็ดกบเก็บเห็ดพร้อมตอนเช้าครับผม คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนโชคดีมีเงินใส่ครับผม สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ